สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโฟ KR Smart Car ที่สาขาราชบุรีกันวันนี้ครับผมวันนี้นะครับก็จะมาพบกับ Toyota Hilux Revo ครับคันนี้ได้เป็นแคปยกสูง เครื่องยนต์ 2.4 ตัว E ที่สำคัญครับ เกียร์ออโต้ด้วย งบประมาณ 400,000 กว่าบาทหากระบะออโต้ตัวสูงครับสบายๆแนะนำเป็นคันนี้เลยครับผม คันนี้นะครับก็จะได้เป็นรถปี 2018 นี่หน้าหล่อๆแบบนี้นะครับผมเป็นหน้าโลโก้นะแล้วก็ส่วนเรื่องไฟตาเนี่ย ถ้ายังไม่ถูกใจสามารถไปเปลี่ยนไฟตัวท็อปได้เลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างเขาทำมารอแล้ว ด้านข้างครับนี่กันชนยังไม่อ้าเลยนะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้ก่อนจะดูจุดอื่นเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะครับผม เลขไมล์แสนกว่าๆก็ถือว่าไม่เยอะนะครับเพราะว่าเป็นรถเกียร์ออโต้เลขไมล์ก็จะประมาณนี้กันทุกคันอยู่แล้วนะครับนี่เครื่องยนต์ ครับ เป็นไงครับเป็นไงเอ่ย เป็นไงครับ <laughs> เครื่องยนต์เดิมๆครับผมขนาด 2,400 ซีซีครับ ท่อเดิมทุกอย่างเดิมครับเบรก ABS มีให้เดี๋ยวไล่ความ สวยกันก่อนนี่ครับคันหน้าอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่แล้วนี่แผ่นเพจปี 2018 ครับผม
หมดเดิมด้วย
นี่น็อตฝากระโปรง
อืม เดิมสุด
ใช่ครับรับประกันโครงสร้างไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับผมแล้วก็รับประกันเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU เฟืองท้ายแอร์ไฟแบตเตอรี่ช่วงล่างชิ้นส่วนอะไรต่างๆครับเราก็รับประกันให้ไปดูในจุดอื่นกันต่อครับ ด้านข้างนี่เลยล้อแม็กเดิมศูนย์ขอบ17ครับยางไม่ต้องห่วงเปลี่ยนใหม่ให้แล้ว4เส้นใช้งานกันยาวๆครับกันสาดติดตั้งแล้วบันไดข้างมีแล้วเรียบร้อยกระจกมองข้างก็จะเป็นงานโครเมียมนะครับและนี่เป็นแคปเปิด กว้างๆแบบนี้เลยนะครับผมข้างในก็มีเก็บ detail เป็นงาน หุ้มหนังแล้วเรียบร้อยนะครับเดิมทีไม่ใช่งานหนังนะ KR เอาไปหุ้มหนังมาให้ใหม่ นี่ใช้งานกันยาวๆนะครับแล้วก็นี่ลูกกระบะ สีบางๆเลยแล้วก็เนี่ยพวกริ้วรอยพวกนี้นะครับเดี๋ยววันรับรถจะขัดให้ ขัดออกหมดเลยนะครับผมที่แบบรอยปัดเป็นขนแมวมั่งอะไรมั่งพวกนี้นะครับผมแชสซีสวยๆเลยนะครับผมเลขตัวถังชัดเจนนะครับ นี่ยางใหม่ๆ4เส้นนะครับผม ด้านท้ายครับ ไฟไม่แตกไม่บิ่นไม่ร้าวนะครับผมรุ่นนี้ยังไม่มีกล้องถอยนะโลโก้โครเมียมอยู่ครบครับกันชนท้ายใหม่ๆเลยมีให้เรียบร้อย ช่วงล่างท่อเดิมๆนะครับผม นี่เป็นไงพ่นกันสนิมให้แล้วเป็นอย่างดีล้อยางอะไรก็มีให้นะครับ แม็กไลเนอร์มีบ้างครับร่องรอยนิดๆหน่อยๆตามอายุการใช้งานนะครับ โอเคสวยนะ ก็สวยแหละก็สวยแหละ นี่เป็นไงครับ เดี๋ยวไปสตาร์ทรถให้ฟังกันด้านนู้นนะครับผม มาครับมาครับ โอเค นี่ สตาร์ทติดง่ายๆเลยแบบติดชึมติดชึมเลยนะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่180,000โล ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผมสมเหตุสมผลนะครับแล้วก็มีการถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ให้แล้วเรียบร้อยกับราคาครับคุณลูกค้า 459,000 บาทเท่านั้นนะ 459,000 บาทครับราคานี้ยังไม่รวมส่วนลดนะครับผมแล้วก็พวกปลาส่งภาษีและต่อยและค่าทีนวดปี 69 ใช้กันยาวๆนะครับผมมาต่อที่ภายในครับก็จะได้เป็น พวงมาลัยหุ้มหนังนี่ เบาะก็นั่งนุ่มนะนั่งสบายนะครับผม นี่ระยะขับดีมากเลยแล้วก็ได้เป็นระบบมัลติฟังก์ชันมาข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็ไว้กดเกี่ยวกับเรื่องของหน้าจอแสดงผลที่เรือนไมล์ นะครับ เครื่องเล่นเอาเครื่องเล่นก่อนเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 นะครับเสียบ USB AUX ได้นี่ โอเคระบบแอร์เดี๋ยวเบาก่อน ปรับจูนมือนะครับช่องชาร์จไฟสองฝั่งเกียร์ออโต้ครับใช้งานง่ายๆเลย ได้เกียร์ได้นะ ได้เกียร์ได้นะครับผมได้6 speed เลยนะครับ แล้วก็มี Eco Mode Power Mode มาเรียบร้อยครับที่เหลือก็เก็บ detail มาหมดเลยรวมไปถึงเบาะหนังพวกเนี้ยนะครับแล้วเกด้านนี้นี่ สมุดคู่มือเอกสารอยู่ในนี้ครบนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสำเนารถ นะครับ
ตรงไหมครับ
ตรงครับผมแต่ว่าพอดีมีชื่อเจ้าของเดิมอยู่นะสำหรับวันนี้ โอเคเพราะว่าเป็นสำเนาที่ว่าติดรถมาทีแรก แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้า ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีนะมีตำหนิตัวนี้นิดเดียว เดี๋ยวตั้งพระ ตั้งหลวงพ่อทับไว้ก็ไม่เห็นแล้วส่วนฝ้าเพดานครับอันนี้เดี๋ยวก็มีการทำสปาให้ใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ว่าเรื่องของ ร่องรอยการเจิมไม่มีมาเลย นี่ สภาพดีเยี่ยมเลยโอเคครับเดี๋ยวไปสรุปกันให้ฟัง ด้านหน้าละกันครับผม สำหรับคันนี้นะครับคุณลูกค้าทุกท่านก็ได้เป็นตัว E ตัว E ก็คือลองท็อปแล้วนะครับผมซึ่งมีแค่ชุดไฟด้านหน้าอย่างเดียวนะครับสามารถไปเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับผมกับรถปี 2018 นะครับแคปยกสูงเกียร์ ออโต้นะครับผมและราคาวันนี้ครับเพียงแค่ 459,000 บาทเท่านั้นครับผมยังไม่รวมส่วนลดนะก็ท่านใดที่สนใจครับ โทรเข้ามาได้เลยที่ KR Smart Car ครับหรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่ @KR Smart Car ครับชื่นชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาแนะนำกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ